Avenue. Change here for Mount Eden Road buses.
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Memoler อีกแล้วนะครับ วันนี้เมย์อยู่ที่ Mount Eden นะครับพอดีเป็นแบบเหมือนภูเขาที่เป็นภูเขาไฟอ่ะที่มันหยุดเออที่มันมันมันหยุดปะทุแล้วอ่ะประมาณเนี้ยครับผมคืออยากบอกว่า ตลกมาก คือเรา plan มาจะไปเมาจะมา Mount Eden นี่แหละครับ แล้วทีนี้นะ <laughs> เราก็นั่งรถเมล์มารถเมล์มาก็ลงมันไปจอดแบบเป็น center อะครับเหมือนเป็นแบบศูนย์กลางของ Mount Eden น่ะแต่ว่าไม่ยังไม่ถึงแบบ Mount Eden นะครับตรงที่เราจะไปดูวิวอะครับ แล้วทีนี้เราก็ลงมาใช่ไหมครับแล้วเมย์ก็ถามคนที่อยู่ระหว่างทางนะว่ามันไปทางไหน <laughs> เพราะเรากด จี พี เอส แล้วมันไม่ขึ้นอะครับทุกคนเออทุกคน <laughs> น่าจะไปไม่ถึงแหละเพราะว่าเราเรามาลงผิดป้ายนะครับทุกคน <laughs> เราต้องไปหารถเมล์นั่งนั่งกลับไปใหม่ ชีวิตโคตรตลกอะเราไปถามแล้วแบบ เราไปดูแผนที่แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่สรุปคือ เราลงผิดป้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถใหม่แล้วก็ไปลงใหม่ <laughs> ทุกคนตอนนี้ถึงถึงตีนเขาแล้วนะ เรากำลังเดินขึ้นมาอยู่นี่แหละนะไม่ศึกษาเส้นทางดีๆนะครับทุกคน ก็เลยลงผิดป้ายเลย เอาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรง Mount Eden นะ แต่ระหว่างทางนี่คือบรรยากาศดีมากครับ เมื่อกี้ตอนเราที่ตอนที่เราวิ่งมาขึ้นรถเมล์นะที่จะมาที่นี่ฝนตกปรอยๆอีกแล้วบรรยากาศ อยากบอกว่ายังไม่ถึงไหนเลย เหนื่อยแล้วครับ สู้จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าโปร่งเลย เหมาะกับการมาเดินชมวิว เออ เราลืมบอกไปนะครับ วันนี้อ่ะทางที่ทำงานเราหยุดอยู่แล้วนะครับ หยุด อันนี้เป็นครึ่งปี หยุดครั้งหนึ่งเนาะ ก็โอเคอยู่ ได้มาเที่ยวนะครับ ถึงแล้วนะครับ Mount Eden
Not bad at all, but
นี่
where all the grass is, is just rock. So <laughs> we might not survive.
ทุกคนมันเป็นเหมือน
But also, the
เอ่อ
upper area
ภูเขาที่แบบเหมือนมี
open, so
ภูเขาไฟปะทุขึ้นมาครับก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็มันก็หยุดปะทุแล้ว มันดับไปแล้วครับ ก็เลยเป็นหลุมแบบนี้เลย นี่ สวยอยู่นะครับทุกคน
The street.
ตรงนี้คือดีมากเลยครับทุกคนเนี่ยเหมือนในหนังเลยอ่ะที่มีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเมย์จะเดินขึ้นไปตรงนี้นะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ <laughs> เมย์ตั้งกล้องถ่ายรูปเองนะครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเมย์กำลังจะขึ้นบันไดนะ เนี่ยบันไดที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้ขึ้นบันไดไปอยู่ข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย ดีมากนะครับ ดีมาก เมย์เจอนกแล้วนะครับทุกคนเนี่ย กำลัง เขี่ยอาหารอยู่ เออโหขนาดนกก็ได้ ลมแรงมากครับทุกคน ว้า เดี๋ยวเมย์พามาชมวิวตรงนี้นะครับ ตรงวิวเมืองโอ๊กแลนด์นะ บรรยากาศดีมาก แดดก็ แดด ก็พัดนะครับ บรรยากาศที่สุดยอดจริงๆโอ๊กแลนด์ ทุกคนเมย์อยากบอกว่ามันมันสวยมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงด้านหลังนะ นี่ครับ สวยจริงๆครับทุกคน นั่นคือสกายทาวเวอร์นะครับ ถ่ายออกมาน่าจะไม่ ไม่สวยเท่าไหร่มั้งครับ แต่ว่ามาเห็นด้วยตานี่คือแบบโอ้โหสุดยอดมาก ตัวนี้ก็มันสูงด้วยครับ Mount Eden แล้วมันเห็นแบบวิวทั่วเมืองเลย เดี๋ยวเมย์จะพาขึ้นไปอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเมย์จะพาไปตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นสูงกว่าตรงนี้อีก เดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะ ไปเลย บันไดนี้เขาก็ทำดีมากนะครับ แบบบรรยากาศดีมากครับ ทำแบบเป็นขั้นเป็นขั้นไปให้เราเดินแบบนี้ครับ พอขึ้นมาตรงนี้เห็น One Tree Hill ด้วยนะครับ One Tree Hill อยู่ตรงฝั่งโน้น เดี๋ยวมีให้ดูนะครับ กำลังขึ้นไปอยู่ ไหนนะ นี่ครับ อันนี้คือ One Tree Hill ที่เราไปมาก่อนหน้านี้นะครับ โอ้ตรงนี้ก็คือ นี่ครับ เมย์จะให้ดูบ้านเมืองเขานะครับ ทรงบ้านดูน่ารักมากครับ แบบระเบียบเรียบร้อยมาก ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ของ Mount Eden เพราะว่าเห็นรอบทิศเลย อ้ายไอ้ตรงนี้ก็มีคนแนะนำมานะครับ ว่าลมแรงมาก คือรุ่นพี่บอกว่าวันหยุดก็ไปหาเดินเที่ยว ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมานะครับ อันนี้เป็นไปมาครั้งแรกนะครับ มาครั้งแรกก็หลงเลย เพราะมันคงป้ายรถเมล์ผิด <laughs> แล้วก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปลงอีกป้ายรถเมล์แล้วก็เดินขึ้นมานะครับ มาทางลัดด้วย <laughs> มาก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ บรรยากาศสวยมากเลย นี่ครับ นั่งดูวิวเมืองโอ๊คแลนด์ ทุกคนตอนนี้ <laughs> ลงจากข้างบนแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับแล้ว ดูเวลาแล้ว เห็นเป็นอันสมควร <laughs> เดินลงโนนนะครับทีนี้ <laughs> มีเครื่องบินด้วยนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ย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 เห็นเครื่องบินด้วย โอ้ย คือแบบบรรยากาศโคตรดีเลยครับ เย็นมาก แล้วตรงนู้นก็ฝนตกนะผมว่าเห็นมันปรอยๆมา ตรงนี้เห็นสกายทาวเวอร์นะครับ เห็นสกายทาวเวอร์ เห็นสะพาน Harbour Bridge นะครับ ตรงนั้น เห็นเกือบหมดเลย อันนั้นเป็นน้ำทะเลนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะ ถ้าเราแบบถ่ายแบบนี้นะครับมา อันนั้นคือน้ำทะเลหมดเลย เป็นภูเขา อ๋อ เย็นมากครับทุกคน เดี๋ยวเมย์มาถ่ายวิวตรงนี้อีกรอบนึงแล้วกัน ตรงเมืองโอ๊กแลนด์นะครับ
Yeah, that one.
เมย์เดินลงแล้วนะครับทุกคน ถึงเวลากลับแล้ว สำหรับ vlog นี้นะครับ น่าจะจบเพียงแค่นี้ <laughs> ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจ Memoler ไปติดตาม YouTube ด้วยนะครับ Memoler นะครับ รอติดตามด้วยนะครับว่า อี พี หน้า Memoler จะพาไปที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ